สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ผมกับทาง Lewannotsyki channel นะครับผมก่อนอื่นเลยก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อท่านจะไม่พลาดนะครับ สิ่งดีเป็นคนแรกนะครับผมก็วันนี้นะครับผมข่าวดีนะครับสำหรับแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับผม สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับผมจับตาดูนะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งสถานการณ์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ตอนนี้ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับในการที่จะกลับมาเตะกันอีกครั้งหลังจากที่เชื้อไวรัสโคโรนาได้เข้ามาในฟุตบอลยุโรปเนี่ยทำให้ฟุตบอลแต่ลีกในยุโรปเนี่ยต้องปิดตัวไปนะครับเกือบสองเดือนด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะครับที่จะกลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วงนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยโดยทั่วโลกโดยรวมเนี่ยจะเขาเรียกว่ายังไม่คลี่คลายก็ตามนะครับเยอรมันก็ยังอยู่ top ๆอยู่นะครับแต่ว่าฟุตบอลก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับผมว่ากันด้วยสถานการณ์นะครับตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกก็ยังนำอยู่นะครับแต่ว่าช่องว่างระหว่างอันดับหนึ่งของบาเยิร์นเนี่ย ถึงอันดับห้าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยห่างแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับในการลุ้นตำแหน่งแชมป์นะครับของห้าทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับตั้งแต่บาเยิร์นมิวนิกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อาร์ บี ไลป์ซิก มึนเช่นกลัดบัคและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนบอลห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผม นะครับงั้น ขอให้ดูบอลอย่างมีความสุขนะครับผม รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ